สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ สำหรับจีนยังไม่มานะครับ ทั้งเมื่อวานทั้งเช้าทั้งบ่ายต้องขออภัยนะครับ ในเมื่อยังไม่เดินถ้าจะตามเบาๆครับ หรือตามท่านใดที่เตินที่เดินก่อนก็ได้นะครับ ยังไงผมก็รันต่อไปครับ สำหรับเช้านี้เปิดที่ลบครับ หกหนึ่งสี่หกสอง ครับ หกหนึ่งสี่หกสอง ขยับทีบวก ขยับทีลบ ตอนนี้สำหรับจีนนะครับ ก็ปวดประสาทเหมือนกัน แต่ตอนที่ผมคิดอยู่เขาอยู่ที่ลบนะครับ ผมไม่รอแล้วนะครับ ผมก็เลยจับที่ลบครับ เหรียญสูตรที่จับได้คือ เก้า ครับ เก้า จะมากับ เจ็ด เจ็ด จะมากับเจ้า เอ้ย เก้า จะมากับ เจ็ด เจ็ด จะมากับ เก้า ครับ ชอบ ชอบทั้ง เก้า ทั้ง เจ็ด นะครับ ขาลูกเขาวิ่งจาก เจ็ด เลยกันครับ วิ่งบนรุ่นล่าง เจ็ด นะครับ หรือจะ เก้า ตามละดาวโจนก็เป็นไปได้เนาะ แต่ขอให้ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า มาทั้งคู่แล้วกันครับ นะครับ สามคู่ที่ผมเลือกไว้ก็คือ ศูนย์เก้าหกเจ็ด ครับ ศูนย์เก้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าห้าเจ็ด หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ลองไปจับคู่เอาตามตารางนะครับ แล้วก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ครับ นะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า จะคู่กันนะครับ มัดอะไรดี มัดอะไรดี มัดหนึ่งครับผม สามตัวครับ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด แล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดครับ จีนเช้าได้แนวนี้นะครับ สวัสดีครับ